มาตรา ห้าสิบห้า เมื่อมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลใดตามกฎหมายแพ่ง หรือบุคคลใดจะต้องใช้สิทธิทางศาล บุคคลนั้นชอบที่จะเสนอคดีของตนต่อศาลส่วนแพ่งที่มีเขตอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายแพ่งและประมวลกฎหมายนี้ มาตรา ห้าสิบเจ็ด บุคคลภายนอกที่ไม่ใช่คู่ความอาจเข้ามาเป็นคู่ความได้ด้วยการร้องสอด อนุหนึ่ง ด้วยความสมัครใจเอง เพราะเห็นว่าเป็นการจำเป็น เพื่อยังให้การได้รับความคุ้มครอง รับรองหรือบังคับตามสิทธิของตนที่มีอยู่ โดยยื่นคำร้องขอต่อศาลที่คดีนั้นอยู่ในระหว่างพิจารณา หรือเมื่อตนมีสิทธิเรียกร้องเกี่ยวด้วย การบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง หรือยื่นคำร้องต่อศาล ที่ออกหมายบังคับคดีนั้น อนุสอง ด้วยความสมัครใจเอง เพราะตนมีส่วนได้ส่วนเสียตาม กฎหมายในผลแห่งคดีนั้น โดยยื่นคำร้องขอต่อศาล ไม่ว่าเวลาใดๆก่อนมีคำพิพากษา ขออนุญาตเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วม หรือเข้าแทนที่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียทีเดียว โดยได้รับความยินยอมของคู่ความฝ่ายนั้น แต่แม้ว่าศาลจะได้อนุญาตให้เข้าแทนที่กันได้ก็ตาม คู่ความฝ่ายนั้นจำต้องผูกพันตน โดยคำพิพากษาของศาลทุกประการเสมือนหนึ่งว่าตนไม่ได้มีการเข้าแทนที่กันเลย อนุสาม ด้วยถูกหมายเรียกเข้ามาในคดี ก วงเล็บก ตามคำขอของคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำเป็นคำร้องแสดงเหตุว่าตนอาจฟ้องหรือถูกคู่ความเช่นว่านั้นฟ้องตนได้ เพื่อการใช้สิทธิไล่เบี้ย หรือเพื่อใช้ค่าทดแทน ถ้าหากศาลจะพิจารณา ให้คู่ความเช่นว่านั้นแพ้คดี หรือวงเล็บขอ โดยคำสั่งของศาลเมื่อศาลเห็นสมควร หรือเมื่อคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีคำขอในกรณีที่กฎหมายบังคับให้บุคคลภายนอกเข้ามาในคดี หรือศาลเห็นจำเป็นจะเรียกบุคคลภายนอกเข้ามาในคดีเพื่อประโยชน์ แห่งความยุติธรรม แต่ถ้าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเรียกบุคคลภายนอกเข้ามาในคดีดังกล่าวแล้ว ให้เรียกด้วยวิธียื่นคำร้องเพื่อให้หมายเรียกพร้อมกับคำฟ้องหรือคำให้การหรือในเวลาใดๆต่อมาก่อนมี คำพิพากษาโดยได้รับอนุญาตจากศาล เมื่อศาล เป็นที่พอใจว่า คำร้องนั้นไม่อาจยื่นก่อนนั้นได้ มาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคสอง การส่งหมายเรียกบุคคลภายนอกเข้ามา ตามอนุมาตรานี้ จะต้องมีสำเนาคำขอ หรือคำสั่งของศาลแล้วแต่กรณี และ คำคำฟ้องตั้งต้นคดีนั้นแนบไว้ด้วย มาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรค สาม บทบัญญัติแห่ง ประมวลกฎหมายนี้ไม่ตัดสิทธิของเจ้าหนี้ในอันที่จะใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้หรือจะเรียก ลูกหนี้เข้ามา ในคดี ดังที่บัญญัติไว้ใน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา ห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง ผู้ร้องสอดที่ได้เข้าเป็นคู่ความตามอนุมาตราหนึ่งและสามแห่งมาตราก่อนนี้มีสิทธิเสมือนหนึ่งว่าตนได้ฟ้องหรือถูกฟ้องเป็นคดีเรื่องใหม่ ซึ่งโดยเฉพาะผู้ร้องสอดอาจนำพยานหลักฐานใหม่มาแสดงคัดค้านเอกสารที่ได้ยื่นไว้ ถามค้านพยานหลักฐานที่ได้สืบมาแล้ว และคัดค้านพยานหลักฐานที่ได้สืบไปแล้วก่อนที่ตนได้ร้องสอด อาจอุทธรณ์ ฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งได้ตาม ที่กฎหมายบัญญัติไว้ และอาจได้รับหรือถูกบังคับให้ใช้ค่าฤชาธรรมเนียม มาตรา ห้าสิบแปด วรรคสอง ห้ามไม่ให้ผู้ ร้องสอดที่เข้ามาเป็นคู่ความตามอนุมาตราสอง แห่งมาตราก่อน ใช้สิทธิอย่างอื่นนอกจากสิทธิที่ มีอยู่แก่คู่ความฝ่ายซึ่งตนเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วมในชั้นพิจารณาเมื่อตนร้องสอด และห้ามไม่ให้ใช้สิทธิเช่นนั้นในทางที่ขัดกับสิทธิของโจทก์หรือจำเลยเดิม และให้ผู้ร้องสอด เอ่อเสียค่าฤชาธรรมเนียม อันเกิดแต่การร้องสอดนั้น แต่ถ้าศาลได้อนุญาตให้เข้ามาแทนที่โจทก์หรือจำเลยเดิม ผู้ร้องสอดจึงมี ฐานะเสมอกับคู่ความที่ตนเข้าแทนที่ วรรคสาม เมื่อได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งแล้ว ถ้ามีข้อเกี่ยวข้องกับคดีเป็นปัญหาจะต้องวินิจฉัยในระหว่างผู้ร้องสอดกับคู่ความฝ่ายที่ตนเข้ามาร่วม หรือที่ตนถูกหมายเรียกให้เข้ามาร่วม ผู้ร้องสอดย่อมต้องผูกพันตามคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น เว้นแต่ในกรณีดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง เนื่องจากความประมาทเลินเล่อของคู่ความนั้นทำให้ผู้ร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความในคดีช้าเกินสมควรที่จะแสดงข้อเถียงอันเป็นสาระสำคัญได้ หรืออนุสอง เมื่อผู้ร้องสอดนั้นจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง มิได้ยกขึ้นใช้ซึ่งข้อเถียงในปัญหา กฎหมายหรือข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญซึ่งผู้ร้องสอดมิได้รู้อยู่ว่ามีอยู่เช่นนั้น มาตรา ห้าสิบเก้า บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปอาจเป็นคู่ความในคดีเดียวกันได้ โดยเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วม ถ้าหากปรากฏว่าบุคคลเหล่านั้นมีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดี แต่ห้ามไม่ให้ถือว่าบุคคลนั้นแทนซึ่งกันและกัน เว้นแต่มูลความแห่งคดีเป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันไม่ได้ หรือได้มีกฎหมายบัญญัติไว้ดัง นั้นโดยชัดแจ้ง ในกรณีเช่นนี้ให้ถือว่าบุคคลเหล่านั้นแทนซึ่งกันได้และกันได้เพียงเท่าที่จะกล่าวต่อไปนี้ อนุหนึ่ง บรรดากระบวนพิจารณาซึ่งได้ทำโดยหรือทำต่อคู่ความร่วมคนหนึ่งนั้นให้ถือว่าได้ทำโดยหรือทำต่อคู่ความร่วมคนอื่นด้วย เว้นแต่กระบวนพิจารณาที่คู่ความร่วมคนหนึ่งนั้นกระทำไป เป็นที่เสื่อมเสียแก่คู่ความร่วม คนอื่นๆ อนุสอง การเลื่อนคดีหรือการงดพิจารณาคดีซึ่งเกี่ยวข้องกับคู่ความร่วมคนหนึ่งนั้นให้ใช้ถึงคู่ความร่วมคนอื่นๆด้วย